โอ้เขาได้ของขลังมาติดหน้ารถทุกคันเลย โอ้รถรอโซนสุรินทร์เนี่ย บางฝุ่นนี่เอาออกหมดเลยฮะข้ามถิ่นข้ามจังหวัด ก็สวัสดีเพื่อนๆนะฮะทุกท่านนะฮะ เอฟ ซี ทุกคนแล้วก็สวัสดีทักทายนะฮะเพื่อนร่วมอาชีพ ฝนมาแล้วฮะ เริ่มลงเม็ดมาแล้วนะฮะฝนตก โปรยๆมาแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ในบ่อนะฮะอยู่ในบ่อเลยนี่ๆอยู่ในบ่อ น่าจะขุดเป็นชั้นที่สามนะฮะ โอ้โหก้อนใหญ่ ระวังล่วงตามทางนะตอนนั้น ใกล้จะพักเที่ยงแล้ว ฝนก็เริ่มจะมา นี่ฮะ จอดรอฮะเมื่อกี้แมคโคร เติมน้ำมัน <laughs> ฝนก็จะเริ่มลงเม็ดมาแล้วครับ งานเข้าอีกแล้วเมื่อวานก็ตกตอนบ่ายนะฮะ วันนี้ก็เริ่มแต่เที่ยงเลย โปรยโปรย พอแล้ว อันนี้ก็โค้งหักศอก โอ้หักลำเลย หักลำหักลำ หักลำแล้วก็ขึ้นเนินหนึ่งชั้นสองชั้นฮะ นี่ขึ้นไปแล้วฮะ <coughs> ขึ้นไปแล้วฮะ แล้วก็ไปขึ้นหลังแมคโครอีกตรงนั้นค่อนข้างที่จะชันนะฮะตรงนู้นฮะ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ไปแล้วไปแล้วโน่นน่ะ หัวเชิดเลยฮะ โอ้ฮะ สติกเกอร์ของขลังฮะตอนนี้ กันผี <laughs> พอดีเนาะ อันนั้นใหญ่ไปนิดนึง
เต็มหน้าจอเลย
ติดไว้ฮะเพื่อจะได้รู้ว่าเป็นทีมงาน นะ เมื่อกี้ก็โดนของให้ลมหายหมดเลย ยางรั่ว วันนี้รถขุดหรือว่าเอ่อแมคโครนั่งแทนเสือตักเอานะครับ สบายหน่อยลงชั้นสามแล้ว แต่ก็ขึ้นบ่อขึ้นเนินก็ลำบากนิดนึง ตีโค้งหักศอกขึ้นทั้งสอง สองเนินนู่นนะ ฝนก็จะมาอีกนู่นนะผิวน้ำสังเกตได้ฮะแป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 ะ ลำบากมากนะช่วงหน้าฝนนี่ทำมาหากินนี่ ยากไปหมดเลย วิ่งก็ไม่ได้ ลื่นติดอีกต่างหาก เอา หมอตาลเราเล่นท่ายากอีกแล้ว โอ้ จะไม่ให้กันหักรถเลยบอ ห่วย จอดขวางอะไรตรงนี้ ไปฮะเรา ลองดู เนี่ยโค้งเลยฮะโค้งเลยโค้งเลย โค้งแล้วก็หักศอกขึ้นเลยโอ้โห โหดร้ายเกินไปแล้ว อันนี้ชั้นที่หนึ่ง สวรรค์ชั้นเจ็ด ชั้นที่หนึ่งผ่านไป และแล้วก็ชั้นที่สอง รถต้องออกแรงออกจากบ่อนิดนึงฮะมันชัน ถ้ามัวจะไปปรึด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 นี่มีออสแน่นอน ฝนก็จะไล่ตูดมาแล้ว ต้องเร่งทำเที่ยวเลยฮะ ช่วงนี้ก็ถือว่าเข้าช่วงฤดูฝนนะฮะ ทำมาหากินอะไรก็ลำบาก ก็น่าจะเป็นเหมือนกันทุกทีมงานฮะตัวนี้ก็เทอยู่ทีมงานหนึ่งฮะ น่าจะเป็นทีมงานของ บุญรอดเวียสาแน่นอนเลย จำสติ๊กเกอร์ได้ ฝนมาอีกแล้วครับฝนมาอีกแล้วมาตลอดแล้วฮะพอเที่ยงมาไรแล้วมาเลยช่วงนี้ โอ้โห เบรกกินข้าว อะไรวะ โอ้เต็มแล้วตัวนี้ เต็มแล้วฮะตอนบ่ายก็คนละเที่ยวน่าจะเต็ม
ฝนมันจะตกไหมนี่
ไม่ตก เมื่อกี้จุด ธูปนั่นนะจุดตะไคร้แล้วไม่ตกไม่ตก ยังแบนนะ เซ็งจะนาว
อ่าเออ เปิดเพลงเหรอ
เดี๋ยวจะเพิ่งเปิด อีกคนละเที่ยวก็น่าจะเสร็จนะ แต่จริงแล้วจะเอาให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวว่าต้องมาเทนี่อีกเนาะ
กินข้าวดิ กินข้าวดิ
ไปแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนกินข้าวกินข้าว นั่นนะทีมงานเขากินข้าวหมดนะ เนี่ยฝนตกตรงนี้ก็วิ่งได้นะฮะ เสียตุยมาพอดีเลย สวัสดีครับ
กดไอ้นั่นเลยเต้นเต้น